ครับ นี่เป็นการ ขอโฉนดที่ดินนะครับ ที่เป็นนสสามนะครับ มาขอโฉนด นะครับ เป็นที่เฟื่องฟ้านะครับ พี่สาวเป็นคนดูแลนะครับ ที่มรดกนะครับ แม่แบ่งให้นู่นครับ มีทั้งผู้ใหญ่บ้าน มีทั้ง อบตนะครับ มาเป็นสักขีพยานแล้วก็ที่ เอ่อ อะไรนะ ที่รอบรอบข้างนะครับ เจ้าของที่ รอบข้างนี่เจ้าหน้าที่กำลังวัดอยู่นะครับ ยื่นเรื่องไว้ประมาณสองเดือนนะครับ ก็ ออกมาทำเรื่องให้ เจ้าของที่
เออที่จะปัก
เจ้าของที่ข้างเคียงก็มากันเกือบครบแล้วนะครับ เหลือคนสองคน
เออ
อย่าอย่าไปถอดของเพิ่นเด้อ
ครับ
เอออย่าไปซื้ออย่าไปถอดน้ำเพิ่นเด้เพิ่นปักแล้ว ไม่ซื้อ
<laughs> ปัก
เดี๋ยวมันชัดเจนไม่รอด
ครับผมเอายางไปเลยครับ
อืม
เจ้าของที่ข้างเคียง
อืม
อ๋อเธอเป็นคนปัก
อีสานพุ่น
จ้า
ครับ
อ๋อมาอยู่ที่
นี่นะครับเจ้าหน้าที่ปัก
ออกจากบ้าน
ว่าเดี๋ยวลูกจะคนแล้ว
ยังดีหรอ
ห่วย
โอ้ เจ้าของที่ข้างเคียงตัดต้นกล้วยให้ด้วย
เหนียวดิสิ
เบิก
นี่แล้ว
เบิกทางให้เดินสะดวกนะครับ ยอมสละต้นกล้วยเลย โอ้สุดยอดเลย ตัดต้นกล้วยให้เดินสะดวก เราเดินตามรางวัดนะครับรางวัดที่ดิน ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ตอนนี้ ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ
เอาอย่าง
ยื่นเรื่องทำประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วก็มารังวัด แต่ก็ต้องรออีกนะครับ ว่าจะผ่านพ้นไปได้ไหมนะครับ
เอาเหนือขั้นเดียว
โอ้ลุยจริงๆเลย
ให้สุดแดนเลย
เพราะว่าข่อยบ่
โล โอ้เป็นแดน
อ๋อ อันนี้เป็นอย่างถ้าเขาบ่ได้เปิดคลิปยังไง
อืมอืม
ดึงมาจากถนนนะครับ
พูนเอาไปโค้มาจบ
เออ นี่นะครับ ดึงจนสุดที่นะครับ ปักเป็นจุดเป็นจุด ใช้ธงไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่แล้วก็ทำ ปักเป็นธงไว้ก่อน
เพิ่งจะเคยมา
ร้อนไหมเจ้าของที่
ร้อน
โอ้ นู่นนะครับ สุดเรื่อง ที่มันจะแหลมๆนะครับ อุ้ย มันก็จะ ยาวหน่อย
เอาปักเอาฮะนี่
เดี๋ยวเขาวัดว่ามันอยู่ไหน
เอานี่บ่เนี่ยเอานี่บ่เนี่ย
พอดีพอกลับไปจากบ้านนี่ไหน เขาเว้าทางอันกล้องจ้าทำกันอยู่ตัว
ไม่เห็นน้ำกันทุกคน คุยกันมันชัดเจนตอนนี้ละ
จ้า ป้าทองเปิ้ลบุญชู
แต่พอเย็นบุญเขาสื่อต่อเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้โอ้โอ้เจ้าของเก่าเขาของเดิม
เออ
เราซื้อมาจากเขาหรือว่าซื้อต่อมาอีก
จ้าจ้าซื้อมาจากเขา
นายบางนามสกุลอะไร
ไม่รู้
ประมาณสี่สิบปีห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบปีแล้ว
ยาวไปไหมนั่นน่ะมองเห็นไกลดี
แต่ผมเป็นเด็กอยู่เนี่ย
เราซื้อเองเหรอหรือว่า
ฮะ เออ
ซื้อเอง
พ่อไงพ่อทางนี้ซื้อ
เออ
พ่อพ่อกับแม่ซื้อ
พ่อซื้อเออพ่อกับแม่
พ่อยายบุญโพคีวงกับ
เออก็รับ
เราซื้อ
แม่ยายแกน
มรดกจากพ่อจากแม่แหละนี่
แม่แม่นพ่อรับกระดูกมา
แล้วเราก็รับมาจากพ่ออีกทอดหนึ่ง
จ้า
เมียนเมียนแล้ว
ได้เพิ่นเซ็นหยังบ่
ให้ให้ให้ถามก่อน
นี่ครับ
อ่ะปักให้แน่นแล้วก็ดึงไปหน่อยไป
เดี๋ยวนี่ฟังให้แน่นท่าน
เส้นเส้นบ่เส้นนี่บ่ข่อยจะบ่ได้ตามไปนํ
แน่นแล้ว
ตามไปตรงหน่วยอีกมุมนึงนะ
เออเออตามไปอยู่มุมนี่จะจะให้ข่อยตาม
เออแดนเจ้า แดนเจ้าคนบนนี้
เดี๋ยวเซ็นตรงนี้เลย
ไปต่อขาข่อยบ่ดีฮอดพุ่น
โอ้ยพอ
นี่นี่ข่อยเอาลงรถ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปนี่ละ
รถเครื่องมาไว้นี่
ก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปตรงนู้นนะ
เออเดี๋ยวตามไป
ไปเนี่ยเอาหนาไปก่อน
เล็กว่าตองนี้
คนคนน้ำหนาไปนี่ไปน้ำ
ดูนะครับที่สุดยอดเลยครับลุยในป่าอ้อยเลย นะพามาชมบรรยากาศ ป่าอ้อยสระแก้วด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศที่
ถึงแดน
การวัดที่ด้วยนะครับ
ถึงแดนแล้ว
นี่ครับ
มันอยู่ฟังผีเด้
ฮะ
มันอยู่ฟังผีเด้
รอขาข้างยาง
โอ้โห
ไหนตรงนั้นเหรอ
พี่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  พี่พี่เพิ่นวัดมันจากคุณมันหอดนี่
นั่นละเนี่ยตรงนี้เนี่ยเออประมาณนี้
อืม
เอา
อุ้ย
เออนั่นละมากเลย
เอานี่นะ
เออ
เดี๋ยวไปเออนี่เห็น
ไปเออแล้วมองเห็นชัด
เออ
โอ้
เอา
โอ้ได้คนเก่งมาก
โอเค
เอออ่ะพี่วัดพี่พี่ไปพี่
ไป ไป
ดึงยาว
ไอ้
นี่เปิดเส้นยัง
นี่ให้เพิ่นน้ำหนา
เส้นแล้ว
เออเส้นแล้วไป
ไปเส้นแล้ว
เนี่ยเพิ่นน้ำหนาไปนี่เพิ่นผู้
อืม
มีปัญหาบ่ป่ะไม่มีมั้ง
แข็งแรง พี่ทั้งพี่พี่โอ้
มีปัญหาหยังบ่
บ่
ตรงนี้กลางพอดีกลาง
บ่มีดอก ลูก
ตัวอย่าง
พอดี
หลานน้ำกันเบิดบ่มีปัญหาดอก
ยังบ่ เออ
อ๋อครับ
ตัวอย่างบ่ว่าฟัง
เออ
บ่
ของเจ้าหลายบ่เขาฟังเจ้าบ่
บ่บ่
ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
บ่
เออมันคุยเองมันจบ
พอดีนะจ้าจ้า
คุยเองมันจบที่นี่
เออบ่ยากดอกข่อยนั่นบ่มีปัญหาดอก
เออ เออยุ่มกันพวกเขาพวกเขาร้อยปีก็ตายแล้ว
แม่นดอก
สุดยอดสุดยอด
ข
<laughs> สุดยอด
อบคุณหลายๆเพิ่น
เออ
มันนี่กับบริษัทยังดอกเป็นแค่ไว้
เออ
เออมันแค่เป็นโอ้ผิด
ยังงงง มาธงมาแบกมามาช่วยแบก
ไม่รู้เพิ่นจะปักตรงไหน
จะปักไงก็แล้วแต่เพื่อนแล้ว
แคบแคบคุณพวกเลยหาหนุนพุ่น
เราก็ทำตามเพื่อนบอกกันแหละ เจ้าหน้าที่บอก ตอนนี้กำลังเดินลงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดูนะครับแบกธงแบกธง ตรงนี้ก็จะมีคันแดนอยู่คันนาอยู่เนาะ เป็นคันแดนอยู่เดินได้
เพิ่นก็ยังแบบว่า
เป็นมาเซาเฮ็ด
โอ้ถึงถนนแล้วครับ ถึงถนนแล้ว เราเดินลงไปจากตรงนี้นะครับนี่ ป่าอ้อย
ฮะ โอ้โหเด้ บอกว่าคุณว่าไอ้เพิ่นบอกเพิ่นเนี่ยแบ่งกันจังไดว่าที่หกเก่า โอ้โหเรื่องว่าดอกแบ่งอะไรบ่ได้มา
เฮ็ดจังไดมันก็บ่หนีดอก
นกแขกกันนี้แป๊บเดียวมันก็มา
หลักนี่เอาถ่ายหลักไหม
เอาลักปูนมาใส่ไว้
ครับ
เอาลักปูนมาใส่ไว้ที่นี่มันพอมันลงที่เห็น
เห็นเออเดี๋ยวมันเห็นมันดอก
มันนี่เอาอยู่ไหนที่นี่เห็น ถนนยังไง
กูรับคุณเน็ตมานั่งกันนี่ เออไม่รอเออนั่นล่ะเออไม่รอเออมามานะรอมา
เฟื่องหลักมา โฉนดมา
มัน มันยังบ่ทันแล้วเด้หลักมันต้องมาเบิ่งคุยกันขยับออกขยับเข้าคือจะว่าละที่เว้ากันน่ะนะ
ครับเป็นวิดีโอครับพี่ ทมได้เลย
ถ่ายยัง
ถ่ายเป็นวิดีโอครับ
เออถ่ายไว้ จุดไหนจุดไหนโอ้ยเต็มคือหมายเลขจุดช่วงเลย
หนึ่งศูนย์สี่แปดนะครับอันนี้
เออ เรื่องทับปูนมาใส่ไปเด้อ
ครับผม ขั้นตอนขั้นตอนการลงเสาหลักโฉนดนะครับ หรือว่าปักหมุดนะครับ ที่เดิมมันจะคดคดงงๆนะครับก็ต้องกินซ้ายกินขวาให้เพื่อความ balance นะครับ ก็จะจับ ต้องให้ที่ข้างเคียงนะครับมา รู้กันนะครับว่ายินยอมกันว่าที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องปรับให้มัน สมดุลแล้วก็พื้นที่ได้พื้นที่ ไม่กินพื้นที่กันนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ดีครับ ยอมกัน เมื่อกี้เข้าไปฝั่งที่ของเฟื่องนะครับนี่ก็ที่มา
ถือว่าเขาที่มันหลายอยู่ ท่านเขาหัวนั่นเขา
ข้างอีกที่ข้างเคียงนะครับเนี่ยให้มันตรงนะครับของเก่ามันคด มันคดมันโค้งนะครับ
อืม
เรามาเบิ่งที่สบายใจ
อืมถ่ายไว้ถ่ายไว้
ครับ
เลยโถกันเฮา
อ่าครับ
พี่น้องกันหน้ากันเดี๋ยวเอาที่เอาเสาใหญ่ปลูกได้เลยนี่
เออใส่ใหญ่
เอาเสาปูนได้เด้อ
น้ำแดงใส่ใหญ่
เดี๋ยวลาดตัดอ้อยมันดีเหยียบเดี๋ยวหลัก
เอาปูนใส่เลย
คือมันงออยู่สี่ตอนเนี้ยมันงอกินกันไปอยู่สี่
เหลือสอง พอดีไหม
บอกว่าถ้าถ้าเจ้าอีกเดี๋ยวจะ
ไปลุง
เหลือหลักสองตัว
ออกไปเอาให้
ลงเลยหนึ่งสอง
อ๋อลงนั้นเลยไม่ต้องไปดูแล้วใช่ไหม
เออตามไม้เลย
เอาเอาไปเลยเจ้าสองคน
อืมนี่ที่ของเขาบางทีมันจะเบียง
นะครับเบี่ยงให้มันตรงนะครับเบี่ยงให้มันตรงนะครับอ่าเข้าใจกันนะครับที่ข้างเคียงก็เข้าใจกัน
อืมเบียงตรง อืมเข้าใจกันเข้าใจกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคนะครับ
ไปแล้ว
เอาถ่ายรูปเบี่ยงถ่ายรูป
ลงหลักอย่างเดียว
ถ่ายเลยเจ้า
เออปักไว้ปักไว้
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เออปักไว้เขาเหลือเห็นเดี๋ยวเอา
อืม
เดี๋ยวไปหาซื้อเสาปูนหน่อยมาปักก่อน หน้าแรงเขาก็จะมาหาปูนปักยังไงมาปัก
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายเลย
ครับ
แต่มาขุดมัน
ที่ข้างเคียงเข้าใจกันนะครับ
มาปัก
นี่มันก็จะคดมาที่ฝั่งนี้ด้วยนะครับแต่ก็ปรับหากันให้มันตรงนะครับ
แดนบ่
ไปไปครับ
เออไป
ไปเบื้องน้ำ
ไป
เฮาไปเออ
กันนะ
ไปครับ
ถ่ายรูปพูด
ครับ
เออหัวหน้าเพิ่นสิกลับแล้วบอกเข้าไปเบื้องแดน
อ๋อ
เดี๋ยวจะวนไปดูฝั่งนั้น
เออเดี๋ยว
ครับ
คอยไปฟังผู้นี้
อันนี้ตัวนี้ตัวแรกอ่ะ
ครับ
เอาหน้ากลับเพราะเพิ่นบ่ได้เห็นหยัง
เดี๋ยวฟังนู่นเดี๋ยวให้นักรวยไล่ลงก็ได้อ้าวไป
อ๋อจะกลับเลยเหรอครับดิ
ไม่ได้จะกลับครับก็จะไปที่รถ
เออไปอยู่ถนน
จะไปที่รถอ๋อครับ
เฉยๆ ไปที่รถเฉย
ครับครับ
หนูบ่มากบ่หยังเด้อกลับไปถนนก็ได้เดี๋ยวหน้าไอ้ที่ไป
เดี๋ยวไปไปกับลุงลาตรีเองก็ได้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นไปถ่ายรูปให้เพิ่นนะ
เออ เออเออทิศเมียดก็
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ่ได้มีหยังแหละที่นี่ทั้งนั้น
ไม่ต้องผมผมไม่ได้ซีเรียส
เดี๋ยวจบเนาะจบทีเดียวเลย เอาที่ฟังแต่ครั้งนี้เหรอไปฟังคุณก็ไปไล่ไม่บ่
เออ ตัวนี้มันไอ้ลึกน้ำบัน อืมอืมเอายกไปนั่งไปฟังน้ำกันเลยทีเนี้ย
เออไปไปไปแบกไปเลย
ไปลุงไปเลยโอ้
แบกไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนักดิ
หนักกว่าตัวนี้
หนักเลยหนักเลยแบกเลย
หนักตัวนี้มามา
เออเอาตัว
เออ
ต้องแบกมันหนัก
ไหนนี่เออ อึ๊บ อืม
นี่ตรงมุมสุดนะครับนี่มากุด
เออ
ลงหลักโฉนด
เออทีละ
เออที่เมียนะเสียมใหญ่เจ้าสองตัว
เตรียมไงต่อนะมันคือ
อืม
มันก็ได้ถึงมาตกถึงรุ่นเฮานี่
เอาจริงหน่อยไหม เอาสามฟังจริงหน่อยอาจารย์เออมันเกิดมันเกิดมิดนะจริงหน่อย
นี่ครับหมายเลข
ถ่ายเลย
นี่ก็เป็นยังไงครับ
ครับ
นี่เขาปูนหินอยู่ใส่ลูกมันเนี่ย เขาว่าปูนฝังพี่เด้อพี่
อืมฟังข้างในเห็นบ่
เออ
อืมอืม
เดี๋ยวมาฝังทั้งเขา
อืมแมน
ปูนมาฝังไม้ได้ลุงเขาจะเพิ่งฝังแน่นไรเนี่ยเห็นบ่
เออเหลือแต่รอหลักใหญ่
เออรักไงมาใส่เลย
ครับครับ เลข
เออ
นะครับ อ่า
เออ
ฝังหลังไงฝังทั้งพี่เด้อ ทั้งพี่
ฟังฟังด้านใน
ฝัง ฝังนั่นในเออ
เออ
ถ้าฟังมี
เสาปูนอยู่ข้างนอก
ไปไปฝังคุณไปได้ดอกเดี๋ยวไปกินที่เขาเขาบ่ยอม
เออ
อ๋อครับครับ
ยากอีก
เออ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 ฝังเสาใหญ่เห็นข้างเออเห็น
ครับครับ ต้องฟังฟังด้านเรา
เออ
หูไว้ไป
เอารักโฉนดไปทั้งฟังเขา
ครับครับ
แม่คอยกัดทั้งพีดิข้างนั้นบ่ได้ฝังเลยตัวละ
จังหวะ
บ่ได้ฝังเลย
ฝังเสาเห็นมาตรฐานเนาะก็เจาะ เขาจังปักไม้บนเตาเลย
เออกำลังเตามันน่ะ
โอ้ เดี๋ยว ออกซอยกันออกตังซอยกันสื่อท่อมา
พอยัง
ท่อเนี่ยท่อขนาดเนี่ย
โอ้ย
ท่อน้ำเห็นบ่
<laughs> มันบ่หลายดอกอันนั้นมัน มันเท่บ่ได้ตัวตรงหันมันเป็นทางลง
เบิ่งหมดได้มาจะด้นจักเทือ
มันว่าเชื่อกันละ
โอ้ที่ข้างเคียงก็ไม่ได้มานะครับ เสาแล้วห้ามขยับนะครับเนี่ยปักหมุดแล้วห้ามขยับต้องเป็นตำแหน่งเดิมนะครับไม่นั้นจะเพี้ยนนะครับ อ่า
นะรอเบิ่งโดนเด้อฮ้อนเด้อเอาเด้อ
อ่ะ สองชั่วโมงกว่านะครับเนี่ยที่ข้างเคียงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
เก็บมันหนา โอเคเก็บไว้
ฝังหลักโฉนดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับที่แปลงนี้นะครับนี่จากตรงนี้ถึงตรงนู้นนะครับถึงตรงที่ เจ้าหน้าที่ที่ดินเดินมาอยู่นู้นนะครับนี่หน้าถนน วันที่ สี่กรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับมาลง ขอทำโฉนดนะครับ ขอเป็นโฉนดจากนสสามขอเป็นโฉนดนะครับที่ สระแก้วนะครับตำบลท่าเกษมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ
หลายๆขอบคุณหลายๆครับ
โอ้โชคดีที่อากาศไม่ร้อนนะครับวันนี้ก็ยื่นทำโฉนดไว้สองเดือนนะครับจากที่นสสามนะครับเป็นที่มรดกนะครับ ก็ มันก็จะเหลื่อมล้ำกันหน่อยแต่ว่าโชคดีที่ ที่ข้างเคียงนะครับ เข้าใจกันแล้วก็ เซ็นยินยอมกันนะครับ กินเล็กกินน้อยฝั่งนิดละหน่อย แต่ก็โอเคราบรื่นไปด้วยดีนะครับสำหรับการ มาวัดที่วันนี้แล้วก็ขอยื่นเรื่องทำโฉนดนะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่ เห็นคนแต่คนเฒ่าที่นี่บอกว่าทำเรื่องได้เร็วอยู่นะครับก็ เป็นบรรยากาศนะครับ การลุยป่าอ้อยมาวัดที่ในวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ